ก็สวัสดีนะครับ ผมก็รอด 2025 MGM SS8 นะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map Anime Weapon คลิปอัปเดตนะครับผม อัปเดตที่ 2 ตอนที่ 3 นะครับผม ก็เป็นอัปเดตวันที่ 3 เดือน 12 นะครับ ก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Discord เลยนะครับผม นี่ก็คือ Discord ของ map นะครับผม มี นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอัปเดต 2 ตอนที่ 3 นะครับผม เดี๋ยวเรามาอ่าน เดี๋ยวเรามาแปลภาษาไทยเลยนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับผม <coughs> อัปเดตที่ 2 ตอนที่ 3 เพิ่มเติม เพิ่มกาชาสัตว์ ปลดล็อกชิ้นส่วนแลกเปลี่ยนใน Shadow City Shadow Gamepass ใหม่ Insta Gacha Gamepass แพ็กดาวสุดพิเศษใหม่ในร้านค้าบางภูมิภาค อาจไม่สามารถเข้าถึงได้เนื่องจากนโยบายของ Roblox คุณภาพชีวิต แถบด้านบนย้ายไปที่เมนูตัวเลือก เพิ่มพอร์ทัลเพื่อเข้าถึงโซนชั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มการแจ้งเตือนเมื่อมีการเพิ่มระดับโหมด Freecam สำหรับผู้สร้างคอนเทนต์ คืออะไรวะ ตอนนี้ติดตั้งไอเทมที่ดีที่สุดจะติดตั้งไอเทมที่ดีที่สุดทั่วทั้งกระเป๋าของคุณ อ๋อ ก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวสามารถเตะผู้เล่นได้แล้ว นี่แหละที่ต้องการครับผม <laughs> ผ่านคำสั่งแชทหรือเมนูเลือกผู้เล่น การปรับค่าความสงสาร คุณต้องได้รับไอเทมระดับ <laughs> คืออะไรสงสาร ทั้งหมดก่อน จึงจะเลื่อนระดับความสงสารถัดไปได้ แก้ไขบั๊กเงาไม่โจมตี หรือไม่แสดงผล ปัญหาการแจ้งเตือนการหลอมรวมอัตโนมัติ ปัญหาขาของอวตารอีกิต คิมสัน อาเดินเข่าคู่ skin อวตารไม่โหลดประตูเงาเปิด อันนี้ก็คือ damage ทั้งหมดนะชุย <laughs> นี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าเกมเลย เข้าเกมเลยน้องๆนี่ก็คือหน้าเกมนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง สนับสนุนโดย ที่ไม่ออกบอกไม่ถูก ก็เข้าห้องน้ำสิครับ <coughs> สิ่งแรกนะครับผม นี่นะครับ ตอนแรกนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือใส่โค้ดอะไรพวกนั้นนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ทางขวาบนนะครับผมนี่นะครับนี่ใส่โค้ด setting แล้วก็ stat แล้วก็ update log นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม <coughs> แล้วก็ อันนี้นะครับก็คือเป็นการเตะผู้เล่นได้แล้วนะครับ kick player นะครับผมแล้วก็ ร้านค้านะครับร้านค้าตอนนี้ก็ตัวเพิ่มแล้วก็อันนี้คือแพ็คใหม่นะครับผม star pack นะครับ จะเป็นลูโดนะครับผม mastery 200โคตรเยอะ แล้วก็ ซิดเหรอซิดมาด้วยเหรองานเทพเงามาด้วยเหรอ240ครับผมเทพเงา แล้วก็ อะไรเนี่ย S D อะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้280นะครับผมแล้วก็ เดียโบนี่คือ เรื่องอะไรวะไม่รู้314นะครับผมแล้วก็ กอชิลานะครับผมอันนี้เป็นตัว shiny secret นะครับผม437นะครับโอ้ต่างกันมากเฮ้ยต่างกันเยอะเว้ย ต่างกันเยอะมากๆนะครับผมก็คือ900นะครับเปิดได้เลยนะครับใครอยากได้ เปิดเลยนะจ๊ะเปิดเลยไหมไม่เอา เดี๋ยวเราเอานู่นก่อน แล้วก็ <coughs> จะมี เพิ่มอันใหม่มานะครับก็คือใส่ เงาได้1เงานะครับผมใส่เงาเพิ่มได้1อีก1เงานะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ก็นั่นแหละใส่ตัวเงาเพิ่มอีก1ตัวก็ดีขึ้น แล้วก็จะมีอะไรมาเพิ่มอันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ stat ตอนนี้ก็ยังไม่มีของใหม่ แล้วก็ teleport นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับผมก็เหมือนเดิมแล้วก็อันเนี้ย ตอนนี้นะครับที่เขาบอกว่าสามารถแลกได้แล้วนะครับนี่ครับก็คืออันนี้นะครับแลกได้แล้วนะครับผมตอนนี้แลกได้แล้วอันใหม่ก็แลกได้เลยนะครับของไททันนะครับ อันนี้ของไททันอันนี้คือตู้ใหม่ล่าสุดนะครับของไททันนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปนะครับผม พาไปเลยแล้วกัน อ่ะโลกไททันนะครับผม อยู่ตรงไหนนะครับผมสำหรับ ตู้ใหม่นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับถ้าไม่อยากกระโดดนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายขวานะครับผมเลี้ยวขวาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับก็คือเนี่ยไททันแผนกาชานะครับผมเป็นกาชานะครับก็คือ หาไอ้ลูกส้นตีนนี่นะครับผม แล้วเราก็เอาไปสุ่มนะครับก็จะได้ส้นตีนมานะครับผม ขอโทษ ช่องนี้ก็ปากหมาอย่างนี้แหละครับ <laughs> แล้วก็ เกมใหม่ไม่มี แล้วก็เดี๋ยวนะ เกมพอส ก็คือน่าจะนั่นแหละบงบัคก็ ปกติ นะครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Shadow City นะครับผมก็คือ มันไม่มีอะไรครับผมแค่มาเดินให้ดูเฉยๆครับ นั่นแหละอัปเดตก็มีประมาณนี้แหละ ก็ตอนนี้ถ้าเรามีเราก็น่าจะเข้าได้เลยหรือเปล่า ก็เหมือนเดิมนะครับแม่งบั๊กเหมือนเดิมนะครับแล้วบอกมึงแก้แล้วไอ้หมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบอสตัวรับหน่อยครับว่าตอนนี้เลือดมันลดไหม ถ้าลดก็ดีนะทุกคนเนาะ แน่จริงมันทำให้ลงง่ายๆหน่อยสิวะโอ้ย อ่ะเลื่อนลดไหมทุกคนเราไปดูกัน เลื่อนลดไหมลดไหม ลดไหมบอกได้เลยไม่ลดนะจ๊ะเท่าเดิม เพื่อ ตีชาติเนี้ยชาตีชาตินี้ตายชาติหน้าครับผม อ่ะ ก็อัปเดตนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว หรือว่ามีอะไรหรือว่าทุกคนจะมีอะไรกับผมต่อยกับผมไหมล่ะ วันวันถามผู้เล่นต่อเอ้ย หาคนดูต่อย <laughs> ก็ ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ผมก็ให้ดูหมดแล้ว เทชาร์ตก็เหมือนเดิม Gamepass ก็เหมือนเดิม Anime Gacha เอเดก็คืออันใหม่แล้วแหละ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ใช่ไหม อัปเดตมีแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อัปเดตมีแค่นี้ใช่ไหม
อืมไม่รู้ครับ
ไม่พี่ได้บอกใน part ว่าที่เพิ่ม energy อะ
บอกแล้วบอกหมดแล้ว ใช่ป่าวะ
โอ้คนไหนมีมดสามตัวเนี่ยสบายเลยเยอะกูยังไม่มีสักตัว
บอกหมดแล้วนี่เกมพง game pass ก็หมดหมดแล้ว น่าจะครบทุกอย่างแหละตอนเนี้ยก็ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดต ด่านใหม่มานะครับผม ผมสันนิษฐานไว้สองอนิเมะนะครับผมจะอธิษฐานไว้2อนิเมะนะครับก็คือ1ไซตามะ2มันชื่ออะไรนะไอที่มัน อะไรอ่ะมุซามุโตะอ่ะ ไอที่ไอแก่มุซามุโตะอ่ะพระเอกมันชื่ออะไรนะ นั่นแหละถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปใหญ่วัน เสาร์นี้ น่าจะเป็นด่านใหม่มา แล้วก็การเดินทางนี้ก็จะจบแค่นี้แหละสำหรับด่านมด ก็รอตัวที่2แล้วหรือไม่ก็ตัวรับไปเลย แล้วก็ตู้ใหม่ก็ยังไม่ได้ตอนนี้ก็ ฟาร์มต่อไปนี่แหละ แบบที่เรารัก
ไอเนี่ยผมลองสุ่มให้ดูแล้วนะ Star Pack อะ มันไม่ได้เป็นในนี่นะมันไม่มันเป็นในนี่เฉยๆไอเหมือนเพชรอะเหมือนทรงอะ
skin เหรอ
ลองเปิดให้ดูแล้ว
เหมือนทรงคือ
อ๋อไอตัวเดินตามหลัง
ใช่ครับตัว
อ๋อดีแล้วดีนะไม่เป็นดีนะไม่เป็นลูกน้องไว้ไอ้นั่นที่คิด
ตามหลังอะไอตัว โอ้โหถ้ามีมันก็โกง ลองละลองละเอาตัวเด็กมา
เดี๋ยวเดินตามหลังเหมือนไอ้พวกไอ้ทรงเนี่ยนะ
หยิบให้
แล้วมันดีกว่าไหมมันดีกว่าไหมหรือว่าไง
ใช่ครับลองแล้วผมเนี่ยผมได้ตัว legend มาเนี่ยแล้ว
เนี่ยมันดีกว่าไหมหรือไง
ไม่ดีครับมันพออัพเต็มมัน500เองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูทรงเท่าไหร่
515เองอะ แต่ดู แต่ดู
ฮะ
ส่งพันกว่า1,600
ก็อย่าซื้อเลยดีแล้วแหละ
เออ
เฮ้ยแต่มันแค่มัน
ก็เลยก็เลยมันนี่ไงมา test ให้ก่อนไงว่าเออมันได้ไหม
เดี๋ยวนะแต่มันแค่ regen เองไม่ใช่เหรอ
หึ
เองบอกว่าแค่ regen ไม่ใช่เหรอ
regen ก็ 6%นะ6%นะ เนี่ยมัน280เลยนะ มันเริ่มเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะนะเนี่ยดูดิไอตัว0.1
เออว่ะ
ต่างกันไม่เยอะนะ
ก็แปลว่ามันเอามาขายช้าเกินไป
เออไม่รู้มันจะปรับหรือเปล่าเดี๋ยวเราไม่รู้
เดี๋ยวไม่ใช่แม่งตอนอะไรนะ ตอนอัปเดตหน้าแม่งปรับขึ้นมาบูมทีเดียวแม่งทีละหมื่นสองหมื่น
อืม
อ่ะช่างมันเถอะ
มา test โอเค
แล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันก็หลังคลิปเราก็อย่างนี้แหละจะเป็นเรียวๆ เอามาพูดคุยกับน้องใน Discord ถ้าใครอยากเข้า Discord ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อีก3 นาทีเราก็ลงเลย ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรนี่คือเรียวที่สุด
มัน4 ชั่วโมงใช่ไหม4 ชั่วโมงวน rate สบายเลยนะเนี่ย ของฟูแน่เลยเนี่ย
ไป สวัสดีครับ